สนับสนุนโดย ฉับไวการเกษตร คิดถึงเครื่องสับอเนกประสงค์ สับหญ้า สับหยวก คิดถึงเครื่องสับฉับไว เรายังมีหัวเกี่ยวหญ้าติดรถไถเดินตาม ซองบังคับโคกระบือ พันหญ้านาย และรับผลิตอุปกรณ์ทางการเกษตรทุกชนิด
ครับผมบัดเจ้าตัวนี้นี่เพิ่นซื้อจังไหนเนาะท่านครับ
มหาชนครับ
เจ้ามหาชน
ครับ
มหาชนนี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใดเนาะท่าน
15 ตัวครับ
ไปงานชาติได้เขารอบ15 ตัว
ครั้งแรกครับ
ครับผมครั้งแรกของเพิ่น
นี่งานที่สอง
นี่เป็นงานที่สอง
ครับผม
ครับงานที่สองนี่เฮาเอาประกวดครับผมคู่อันนี้ให้เลยพี่น้องตัวนี้ในอนาคตเฮานี่คิดว่าสิอยู่ในฟาร์มเฮานี่ไปอีกโดนปานใดเนาะครับ
น่าจะโดนอยู่ครับ
นาสิโดนเนาะครับเนาะแต่ว่าคันมีโอกาสได้รีดน้ำเชื่อหรือว่าเปิดให้พี่ให้น้องเฮาผสมได้ก็สิอารมณ์ผัวขาวบอกพี่บอกน้องอีกเทื่อนึง
ครับผม ครับผม
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังน้อยอยู่
ครับผม
นะครับผมไอโอเอาย่างให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับฝากน้ำพี่น้ำน้องอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องที่เป็นชื่อเป็นเสียงนะครับพี่น้องอยู่ทางเพชรบูรณ์เฮาทางอำเภอลมเก่านะครับผมเจ้ามหาชนนะครับพี่น้อง โอ้ไง สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไอโอ
โอ้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องที่เป็นดาวรุ่งนะครับผมกำลังเกิดขึ้นใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับฝากพี่ฝากน้องติดตามสิเป็นตัวใดนั่นนะครับผมผู้สิขออนุญาตสอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับผมท่านครับแนะนำตัวให้พี่ให้น้องเฮารู้จักนะครับผมว่าท่านชื่อจังไหนเนาะ
ครับสวัสดีครับผม ใช่ครับเจ้าของมโนศิลป์ฟาร์ม
เฮียใช่เนาะครับเนาะเฮียใช่นี่มโนศิลป์ฟาร์มบ่ครับ
ครับผม มโนศิลป์ฟาร์มครับ
ครับผมอยู่ไสเนาะครับผมพิกัดตั้ง
อยู่อำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อ๋ออยู่อำเภอลมเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม
ขึ้นจังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
นะครับพี่น้องครับบาทที่นี่นะครับท่านครับวันนั้นยูหันมีควายหลายตัวปานใดเนาะครับผม
มีอยู่ตอนนี้รวมทั้งน้อยทั้งแง่กับ30 กว่าตัวครับ
30 กว่าตัว
ครับ
ป้าดพี่น้องพูดไกลไปจนว่าเป็นทางเป็นโศกนะครับผมพูดคือขวมคอกนี่นะครับพี่น้องนะครับผมได้มีโอกาสคู่จะขออนุญาตนะครับผมเฮียนะครับผมเข้าไปถ่ายคลิปไปพี่น้องเขาส้มนะครับเนาะ
ยินดีครับ ครับผม
ครับผมบัดเจ้าตัวนี้นี่เพิ่นซื้อจังไหนเนาะท่านครับ
มหาชนครับ
เจ้ามหาชน
ครับ
มหาชนนี่เพิ่นเป็นลูกของผู้ใดเนาะท่าน
ลูกของเก่าเจริญกับแม่ถุงทองครับ
เป็นลูกของก้าวเจริญแม่นี่เป็นเจ้าถุงทอง
ครับ แม่ถุงทองครับ
ถุงทองนี่สายใดครับผม
สายดาวเหนือครับผม
สายดาวเหนือกับสายเพชรอุดร
ครับ
ครับผมพี่น้องครับเจ้าถุงทองแม่ถุงทองนี่เป็นลูกของดาวเหนือ
ครับ
นะครับผมดาวเหนือนี่เป็นลูกของเพชรอุดร
ครับ
นะครับผมแต่ว่าเจ้ามหาชนเฮ้านี่เป็นลูกของเจ้าเก้าเจริญ
เก่าเจริญครับ
ตอนนี้เพิ่นอายุได้จักเดือนแล้วครับท่านครับ
2 ปี 1 เดือนครับ
2 ปีกับอีก1 เดือน
ครับผม
นะครับผมตอนนี้ฟันน้ำนมอยู่ยังครบเลย
ครบครับ
ตอนนี้ความสูงหลายปานใดล่ะครับ
153ครับ ครับผม
153ประมาณหรือว่าเพียงเลยมันเดะเลยมั้ครับ
บวกลบครับ
บวกลบเนาะครับเนาะ
ครับครับผม
ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นสายเพชรอุดรกับเก่าเจริญมาบวกกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ป๊าดเจ้ามหาชนนี่ เพิ่นได้มีดีกี่จักแชมป์จักใดละไปนอนนี่เนาะได้เข้าสนามจักเทื่อละไปท่าน
ไป งานชาติได้เขารอบ15ตัวครับ
ไปงานชาติได้เขารอบ15ตัว
ครั้งแรกครับ
ครับผมครั้งแรกของเพิ่น
นี่งานที่ 2
นี่เป็นงานที่สอง
ครับผม
ครับงานที่สองนี่เฮาเอาประกวดรุ่นใดเนาะครับนี่
รุ่นฟันน้ำนมครับ
รุ่นฟันน้ำนมจูเนียร์บ่ครับ
เป็นบ่
รุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่เนาะโอ้ความสูงมันไปแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผมเพิ่นได้150กว่าแล้วนะครับผม ป๊าด ลักษณะเด่นเพิ่นเป็นจังไดเนาะครับผมบอกสุพีสุน้องเฮาฟังในท่าน
เดี๋ยว
กล้ามเนื้อครับ
อ่ะให้เสียโอเบานะครับผม
เดี๋ยว
พี่
ครับ
นี่นะครับผมพี่น้องนี่เนาะ
ความสวยครับความสวย กระด้านหลังตรงกล้ามเนื้อมาเต็มครับตัวนี้ครับ
กัน ครับผมกระดานหลังนี่ตรง
ความ smooth ของร่างกายครับ ร่างกาย smooth ครับ
สมบูรณ์พร้อมที่สำคัญ
ครับผม
พี่น้องครับครูวุฒิเบาได้เต็มปากว่าครูวุฒิเพิ่งมาเจอ เก้าเจริญนะครับผมมาบวกเพชรอุดรมาบวกสายเพชรอุดรนะครับผมเป็นแบบลักษณะนี้เลยนะครับพี่น้อง งามนะครับผมครูวุฒิอันนี้ให้เลยพี่น้องตัวนี้ในอนาคตเฮานี่คิดว่าสิอยู่ในฟาร์มเฮานี่ไปอีกโดนปันใดเนาะครับ
น่าจะโดนอยู่ครับ
น่าสิโดนเนาะครับเนาะแต่ว่าคันมีโอกาสได้รีดน้ำเชื่อหรือว่าเปิดให้พี่ให้น้องเฮาผสมได้ก็สิอารมณ์ผัวขาวบอกพี่บอกน้องอีกเทื่อนึง
ครับผม ครับผม
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังน้อยอยู่
ครับผม
ครับผมพาเพิ่นหาเที่ยวก่อนนะครับช่วงนี้ <laughs> อ๋อนะครับผมโอ้เอาย่างให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผมนี่แหละครับพี่น้องครับฝากน้ำพีน้ำนองอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องที่เป็นชื่อเป็นเสียงนะครับพี่น้องอยู่ทางเพชรบูรณ์เฮาทางอำเภอลมเก่านะครับผมเจ้ามหาชนนะครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้ไง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้พี่น้องขอบคุณขอบคุณ FC คู่วุฒิผู้ใดมาเห็นกับมาทาคู่วุฒิพี่น้องจะเป็นคู่วุฒิเกิดมาบอกใครแน่คือเพิ่นอยากอายเพิ่นคือหยังนี่ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับเจ้ามหาชนเด้อพี่น้องเด้อหาพี่หาน้องเฮาสนใจหรือว่าอยากไปเยี่ยมไปชมนะครับผมฟาร์มเพิ่นก็สามารถติดต่อเฮียชัยได้
ครับผม
นะครับผมเฮียชัยครับคู่วุฒิขอเบอร์โทรเฮียไว้นะครับหาพี่หาน้องเฮาอยากขึ้นไปเล่นน้ำ
082ครับ
082 083
083 9444ครับ ครับผม
9444 นี่คือเบอร์เฮียชัยสายตรงเลย
ครับผม
หาพี่หาน้องเฮาสนใจอยากขึ้นไปเยี่ยมหรือว่าผ่านไปผ่านมาก็อยากแวะก็ยินดีต้อนรับเนาะเฮียเนาะ
ยินดีครับผมไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันครับยินดีครับ
ครับผม ครับผมพี่น้องเพิ่นเป็นคนบอกว่าเก่งนะครับพี่น้องครับคู่วุฒิเบารวบเอาโหลดตัว
ครับผม ครับผม
นะครับผมสำหรับเมื่อนี้นะครับพี่น้องครับคู่วุฒิกับขอบบุญขอบคุณนะครับผมเฮียชัยแหละกับพี่โอนะครับผมที่ให้มาออกนะครับผมส่องคู่วุฒิคนเมืองศรีให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับผมหลายๆลักษณะของรูปประพันธ์กล้วยเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมก็สิมีลักษณะแตกต่างลักษณะเด่นลักษณะด้อยแตกต่างกันไป
ครับ
นะครับท่านครับนี่นะครับพี่น้องครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องคูณการันตีให้พี่ให้น้องได้ว่า ในอนาคตนี่สิบ่ธรรมดาเลยนะครับผมก็สิเป็นรุ่นที่บ่ธรรมดาเลยละว่าได้นะครับเพราะว่าคู่ตามไปมากกับเพิ่งเห็นตัวนี้ที่เป็นลักษณะคือ เพชรอุดรแห้งหลาย <laughs> นะครับพี่น้องนะครับผมว่าหันบอกแห้งยานมูได้ยินนำสำหรับวันนี้ขอบคุณขอบคุณท่านหลายๆครับสวัสดีครับท่านครับโอ้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมที่บอกมาแล้ว